สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ อ่า หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเลยก็วันนี้เลิกงามยามดีนะครับ ก็กลับมาทำคลิปให้ทุกคนแล้วนะครับ ที่เห็นด้านหลังนะครับ คือมะละกออายุประมาณสองเดือนนะครับกำลังจะคัดเพศนะครับ ของคุณพี่เปาเนาะของคุณพี่เปา ประเด็นที่ได้พูดคุยกันก็คือว่าไรแดงนะครับ เข้าแปลงของคุณพี่เขาตั้งแต่แรกๆปลูกแล้วล่ะ เพราะว่าแกปลูกอยู่ท่ามกลางอ่าไร่พวกไร่มันอะไรต่างๆ แล้วมันเป็นแหล่งของไรแดงอยู่แล้วนะครับผม ทีนี้ก็จะทำยังไงล่ะ ไรแดงนะครับ เคสนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะ ไรแดงเข้าตั้งแต่ต้นเล็กๆ หลายคนงงเลยว่าจะทำยังไงนะครับ ตั้งแต่อ่าเข้าตั้งแต่ต้นเล็ก บางคนไปเจอแบบไรแดงเข้าตอนโตแล้วอะไรเงี้ยมีลูกเยอะแล้ว วิธีการจัดการในคนละเคสกันเลยนะ วิธีการจัดการคนละเคส เดี๋ยวมาดูวิธีนี้กันว่าทำยังไงก็ผมก็ได้ให้คำแนะนำคุณพี่เข้าไปนะครับผม step แรกเลยมะละกอของคุณพี่เขาด้านหลังเนี่ยกำลังคัดเพศอยู่นะครับ ผมก็เลยบอกเขาไปว่าเรายังไม่ต้องฉีดยาก่อนนะครับ ยังไม่ต้องฉีดยา แต่ให้คัดเพศให้รีบคัดเพศให้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ให้คัดให้เสร็จเลยนะครับ แล้วปกติเวลาเราคัดเพศเราก็จะเอาต้นมะละกอทิ้งไว้แถวๆนั้นแหละให้มันแห้งให้มันเหี่ยวไปเองเนาะผมบอกเขาว่าหากระสอบหาถุงหาอะไรเวลาคัดเพศเสร็จหยิบต้นมาก็ตัดโชะโชะโชะเอาใส่กระสอบเอาออกจากแปลง เพราะว่าไรแดงตอนนี้ครับมันเกาะอยู่แทบจะทุกที่เลยที่คุณพี่เขาบอกนะโดยแบบคือแทบทุกต้นอะแทบทุกต้นนะครับแต่อาจจะไม่เยอะมากอาจจะไม่เยอะมากแต่มีอยู่ทุกต้นก็เลยใช้วิธีนี้อย่าให้มันตกพื้นคัดเพศเสร็จเอาต้นออกจากแปลงสับๆๆใส่ถุงไปทิ้งนะครับแล้วเมื่อคัดเพศเสร็จแล้วนะครับคัดเพศเสร็จแล้วเดินดูทั้งแปลงเลยใบไหนที่ไรแดงมันกินมันทำลายนะครับตัดออกเลยใส่ถุงเอาไปทิ้งเพราะว่าเขาเป็นมะละกอเล็กอยู่มันยังมีโอกาสที่จะสร้างใบอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับมันจะมันสร้างได้อีกเยอะเลยสร้างใบได้อีกเยอะนะครับไม่ต้องกลัวพอตัดใบเอาตัวไรอะไรออกจากแปลงสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแทบทุกใบอะเนาะเราอนุมานว่ามันออกไปจากแปลงแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราถึงจะมาฉีดยาฆ่าไล่มันสักรอบหนึ่งเอายาดีๆเลยเอาโอเบรอนไปเลยแล้วกันนะครับก็วิธีนี้นะวิธีนี้ที่สำคัญนะครับไรแดงมันเข้ามาตั้งแต่แรกๆอย่างเงี้ยมันไม่มีทางที่จะฆ่ามันได้ทุกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับเราต้องเลือกที่จะอยู่กับเขาให้ได้นะครับเราก็จะหาพื้นที่ให้เขาอยู่ ก็ต้องเลี้ยงหญ้าไปบ้าง จริงๆคุณพี่เขาบอกว่าตรงร่องกลางเขาจะมีหญ้ามีหญ้าอยู่นะ แต่วันนั้นคันมือเอาออกหมดเลยนะครับ ก็จะต้องมีหญ้าให้ไรแดงมันอยู่ อยู่กับเขาให้ได้นะครับ วิธีนี้นะครับ ส่วนมะละกอโตเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งมะละกอโตว่าจะทำยังไงมะละกอแบบลูกกำลังดก แล้วก็เหลือแต่ยอด <laughs> แล้วก็มีลูกไรแดงกิน มันเป็นเพราะไรแดงหรือเป็นเพราะไหม้ยาหรือเป็นเพราะอะไรกันแน่วิธีจัดการวิธีการดูแลวิธีฟื้นฟูวิธีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมารอดูกัน โอเคครับสำหรับมะละกอเล็กนะสำหรับมะละกอเล็กใช้วิธีจัดการทางกายภาพก่อน ถ้าเราโมแต่ฉีดอะใบมันอ่อนด้วยนะครับใบมันอ่อนด้วยกลัวใบไหม้ยาอีกต่างหากหลายอย่างนะครับ วิธีนี้จะรวดเร็วแล้วได้ผลมากกว่า ไม่ต้องมารอลุ้น ไม่ต้องมารอลุ้นว่าเฮ้ยจะไรแดงจะหายไหมจะระบาดจะเอาอยู่ไหมอะไรเงี้ยเอาตัวมันออกไปก่อนเลยมะละกอเล็กทำวิธีนี้ได้ผลนะครับ อ่าเจ็บแต่จบ <laughs> ดีกว่าต้องมารอลุ้น โอเคครับ